คุณแฟนคลับวัยรุ่นวุ่นไรไว้เก๋าแฟนคลับ เก้าสิบหก เอฟ เอ็ม Zaabnews อยากบอกว่ารักยืนยงกับพี่ปั่น ขออภัยแฟนคลับเราไม่มีที่ยืนเรามีแต่ที่นั่งให้สบายสบายหนึ่งโต๊ะมีสี่ที่นั่งร้านบ้านอุ้ม Live Music ซอยสุคนทศวรรษลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดพี่หมูพัชระสารพิมพาเป็นพิธีกร
ฮะ ให้เป็นแค่พิธีกรเหรอครับ ผมอยากร้องเพลงรักนิรันดร์ของพี่ปั่นไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้เพราะพี่หมูต้องเล่าข่าวเท่านั้นส่วนรักนิรันดร์ให้พี่ปั่นเขาเป็นเต้ย รอบเดียววันเดียวมีเพียงสี่สิบโต๊ะวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มสอบถามรายละเอียดและจองโต๊ะโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด
ขอโทษ ขอโทษที่เธอ
จากแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติแห่งแรกของจังหวัดนครนายกที่มีค่า พี เอช แปด บวกนำมาสู่เซรั่มน้ำแร่ชาโนเร่ พี สิบเก้า อุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญ สิบเก้า ตัว ช่วยให้ฝ้ากระและจุดด่างดำจางลงอย่างเห็นได้ชัด เพียงแค่ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องทั้งเช้าและก่อนนอน จากราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด บาท เหลือเพียง เก้าร้อยสิบเก้า บาท ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง
โทรจองที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า แปด อยากเห็นต้นไม้โตไว ใบใหญ่ เขียว ออกดอกเยอะ ออกผลดก ขอแนะนำ บิ๊กสารออร์แกนิกนาโน สกัดจากธรรมชาติ กระตุ้นการเติบโตของพืช ปลอดภัยต่อผู้ใช้ สะดวกไม่ต้องผสม พ่นทุก เจ็ด วันเห็นความแตกต่าง สนใจติดต่อ Line แอด บิ๊ก สาม Line แอด บิ๊ก สาม Line แอด บิ๊กเลขสาม
สามสามสาม Express พัสดุด่วนพิเศษเส้นทางใหม่ส่งจากระยองภายในเที่ยงวันถึงหน้าบ้านกรุงเทพภายในวันเดียวกัน
จริงดิ
จริงครับ จะส่งพัสดุเอกสารอาหารทะเลสดผักผลไม้ทุเรียนมังคุดละมุดไอศกรีมโบท็อกซ์สเต็มเซลล์เส้นทางระยองชลบุรีมากรุงเทพและปริมณฑลหรือส่งกลับจากกรุงเทพและปริมณฑลไปชลบุรีระยองส่งก่อนเที่ยงวันถึงหน้าบ้านภายในวันเดียวกันย้ำส่งถึงหน้าบ้านภายในวันเดียวกันถ้าส่งถูกมากสตาร์ทที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามสามสาม Express โทรเลยโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงศูนย์ หก สาม ห้า ห้า เก้า เก้า สาม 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 ศูนย์ หก สาม ห้า ห้า เก้า เก้า สาม สาม สาม
ก่อนนอนฟังเรื่องดีเพื่อส่งคุณเข้านอนหลับฝันดีใน Good Night Kiss โดยชญาภาบุญยโสพล
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ดิฉันแพมชญาภามาพบกับทุกท่านเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาสี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณถึงห้าทุ่ม ในรายการ Good Night Kiss ทางคลื่น Zaabnews เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก เมกะเฮิรตซ์ แห่งนี้ รวมทั้งทางช่องทางออนไลน์นะคะ ที่เว็บไซต์ แซบนิว ดอท คอม Facebook Live Zaabnewsradio Facebook Friends Club Pondpond แล้วก็ Facebook Page Prime to You นะคะ รายการ Good Night Kiss นอกจากเราจะคุยกันเรื่องดีๆก่อนนอนแล้ว ในช่วงท้ายรายการเราก็ยังมีบริการพิเศษนะคะ เปิดไพ่ยิปซีให้กับทุกท่านที่มีคำถามคาใจจะเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ก็จัดกันให้หายสงสัยไปเลยค่ะ หนึ่งท่าน หนึ่งคำถาม โดยคุณผู้ฟังสามารถส่งคำถามเข้ามาได้นะคะ ทางคอมเมนต์ใน Facebook Live Zaabnewsradio อันนี้นะคะ หรือจะ เอ่อ ใช้ช่องทาง Line ก็ได้นะคะ โดยสามารถแอด Line เอ่อ ใช้ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ Facebook Live ตอนนี้นะคะ หรือจะ Search ไอ ดี Line pamtarot นะคะ แล้วก็แอดไลน์เข้ามาพร้อมกับส่งคำถามเข้ามาเลยค่ะ ท้ายชั่วโมงเราก็จะเอ่อดึงมาตอบคำถามให้หายคาใจกันนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สาม กรกฎาคม ถือว่าเป็นวันทำงานวันแรก ของสัปดาห์แรกของเดือนนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่เริ่มต้น ด้วยข่าวดีที่คนไทยรอคอยนะคะ นั่นก็คือการ กลับสู่แผ่นดินเกิดของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ทูตสันทวไมตรีที่ไป ทำหน้าที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในงานแห่พระธาตุเขี้ยวแก้วนะคะ เป็นงานใหญ่ประจำปีของศรีลังกา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็เท่ากับ ยี่สิบสอง ปีแล้วที่ พลายศักดิ์สุรินทร์ก็ไป ใช้ชีวิตอยู่ที่ศรีลังกานะคะ ดิฉันเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยส่งกำลังใจแล้วก็ติดตามชมคลิปตั้งแต่เย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ที่ เอ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ก็ เดินเข้าไปในกรงขนาดใหญ่นะที่สั่งทำเป็นพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะ แล้วก็ต้องลุ้นกันกว่าที่ รถบรรทุกเอ่ยรถเทรลเลอร์เอ่ยจะพา พลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเข้าไปถึงสนามบินศรีลังกา เพื่อที่จะขึ้นเครื่องบิน มายังท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่นะเมื่อตอนบ่ายสองเมื่อวานนี้เองนะคะ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังสถาบันคชบาลแห่งชาติศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ซึ่ง ข้างทางเนี่ยก็มีประชาชนรอต้อนรับเป็นระยะระยะนะคะ โดยเฉพาะที่บริเวณหน้า สถาบันคชบาลแห่งชาติ ตัวดิฉันเองก็พลอยลุ้นนาทีที่พลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยจะ ถอยหลังออกจากกรงลงมาเหยียบแผ่นดินบ้านเกิดนะคะ เห็นสะบัดหูพับพับพับส่งเสียงร้องอย่างสดใสแล้วก็ ดูแล้วก็ยิ้มไปเลยล่ะค่ะ จากนี้การรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์ก็คงจะดำเนินไปตามขั้นตอนนะคะ ส่วนเมื่อหายดีแล้วจะต้องส่งคืนทางศรีลังกา ตามที่เจ้าอาวาสท่าน ถือว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แล้วก็ยืนกรานไว้ อันนี้ทางฝั่งไทยก็บอกไปแล้วล่ะว่า ขอยังไม่พูดเรื่องการส่งกลับ ขอรักษาดูก่อน เพราะว่า เห็นอาการภายนอกอาจจะดูไม่มีอะไรแต่ภายในเนี่ยก็ยังไม่รู้นะคะ แต่ล่าสุดทางคุณหนูนากัญจนาศิลปอาชาก็บอกแล้วว่า พลายศักดิ์สุรินทร์ก็น่าจะ อยู่ที่เมืองไทยนี่แหละนะไปจน เรียกว่าบั้นปลายก็ว่าได้นะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้พลายศักดิ์สุรินทร์นี่ถือว่าเป็นขวัญใจชาวไทยไปแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเอาเราอาจจะชอบดูตามดูไลฟ์แพนด้าหลินหุ้ยที่สวนสัตว์เชียงใหม่ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราสามารถตามมาดูไลฟ์พลายศักดิ์สุรินทร์ได้แล้วนะคะ โดยทางเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง เขาก็จะ ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ของพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยได้ติดตามอาการ ตอนนี้ก็ จะเป็นไลฟ์วันละสองครั้งนะคะ เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสองครึ่ง กับสี่โมงเย็นถึงสี่โมงครึ่งนะคะ ล่าสุดอาการก็อัปเดตกันมาแล้วล่ะว่า สดใสร่าเริงกินอิ่มนอนหลับเป็นปกติดี อันนี้ก็ต้อง เรียกว่า ขอขอบคุณนะคะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ตลอดจนสัตวแพทย์ควานช้างทุกคนเลยที่ร่วมกันปฏิบัติภารกิจที่พูดได้เต็มปากว่า เป็นภารกิจที่หนักจริงๆ ที่หนักเพราะว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยมีน้ำหนักถึง สามจุดห้า ตันเลยนะคะ สามจุดห้า ตันก็เท่ากับ สามพันห้าร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ นะ ภารกิจสำคัญแบบนี้จะบอกว่าขับเคลื่อนด้วยความหวังก็ว่าได้นะคะ เมื่อมีความหวังเนี่ยเราก็ พยายามจะหาหนทางเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จนั้นๆนะคะ จากศรีลังกาถึงลำปางก็เลยสำเร็จด้วยดี แต่ในทางกลับกัน บางทีเนี่ยการหล่อเลี้ยงความหวังโดย ไม่จำเป็นต้องรับรู้ความจริง ก็อาจจะดีกว่าการปล่อยให้ ความจริงที่เจ็บปวดเนี่ยมาบั่นทอนโอกาสที่จะไปถึงความสำเร็จนั้นก็เป็นได้นะคะ ที่บอกเช่นนี้เพราะวันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ ชื่อเหตุเกิดในเหมืองแร่ ว่ากันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดในแอฟริกานะคะ เขาเล่าต่อกันมาว่า มีคนงานหกคนนะคะกำลังทำงานอยู่ในเหมืองแร่ ทันใดนั้นเหมืองก็ถล่มนะคะ แล้วก็ทางออกก็ถูกปิดกั้น ทุกคนก็มองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนก แล้วก็อยากรู้ชะตากรรมของตนเอง ซึ่งด้วยประสบการณ์ทุกคนก็รู้แหละว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือการขาดแคลนออกซิเจน อากาศในอุโมงค์แคบๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ได้สักสามชั่วโมง อย่างเก่งก็ไม่เกินสามชั่วโมงครึ่ง ขณะที่คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็รู้แล้วแหละว่า มีคนงานหกคนติดอยู่ในเหมือง เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะช่วยชีวิตพวกนี้ได้ก็ต้องเจาะอุโมงค์เข้าไป โดยด่วน ก่อนที่จะไม่มีอากาศให้หายใจนะคะ ทุกคนก็ ขณะที่ข้างนอกก็พยายามหาทางเจาะอุโมงค์ หกคนที่อยู่ข้างในอุโมงค์ก็ ช่วยกันที่จะถนอมการใช้อากาศที่เหลืออยู่เนี่ยอย่างมีคุณค่าด้วยการ พยายามไม่ให้มีการเคลื่อนไหวของร่างกายเพื่อประหยัดพลังงาน มีการปิดกระบอกไฟฉาย แล้วก็นอนราบกับพื้น ฟังแล้วก็ใกล้เคียงกับเรื่องหมูป่าของเรานะคะ ทีนี้ ระหว่างที่เวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ย แน่นอนแหละทุกคนก็อยากรู้ว่า เออตอนนี้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้วนะ ปรากฏว่าทั้งหกคนเนี่ยมีเพียงคนเดียวที่มีนาฬิกาอยู่ ก็จะ โดนถามอยู่เรื่อยแหละว่าเออกี่โมงแล้วกี่โมงแล้วนานยังอะไรแบบนี้ ทีนี้ ยิ่งถามเนี่ยก็กลายเป็นว่ายิ่งเพิ่มความกังวล ว่า ก็ว่าความหวังเนี่ยก็ เรียกว่าหมดสิ้นกันนะผ่านเป็นนับครึ่งชั่วโมงนับครึ่งชั่วโมงเนี่ยทีนี้ พอเริ่มกังวลเนี่ยการหายใจก็เริ่มแรงขึ้น การหายใจแรงขึ้นนั่นหมายถึงว่า ก็ใช้อากาศมากขึ้นไปทุกที สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นว่า จุดหายนะมันอาจจะมาไวขึ้นก็ได้ หกคนนี้ก็เลยตกลงกันว่าถ้าอย่างนั้นคนที่ใส่นาฬิกาเนี่ยก็คอย รายงานเวลาแล้วกันทุกๆครึ่งชั่วโมง โดยที่ คนที่เหลือเนี่ยไม่ต้องถามเรื่องเวลาอีกรอฟังอย่างเดียวแล้วกัน อ่ะครึ่งชั่วโมงผ่านไปคนที่ใส่นาฬิกาก็จะคอยขานเวลาว่าผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงอ่ะ ขานเวลาทีนึงก็มีเสียงหัวหายใจถอนหายใจบ่นพึมพำกันทีหนึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความหดหู่ จนคนใส่นาฬิกาก็รู้สึกว่า คือยิ่งรายงานเนี่ยยิ่งเพิ่มความกังวล เขาก็เลยแอบยืดเวลาแทนที่จะครึ่งชั่วโมงรายงานเขาก็จะรายงาน เป็นสี่สิบห้านาที ซึ่งก็ไม่มีใครสงสัยทุกคนก็เชื่อนะ ทีนี้พอ พูดปดครั้งแรกไปประสบความสำเร็จ คนนี้เขาก็เลยค่อยๆยืดเวลาออกไปอีกยืดเวลาออกไปอีก จากที่จริงๆคือครึ่งชั่วโมงก็กลายเป็น สี่สิบห้านาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง โดยที่ทุกคนที่ก็คนที่ฟังอยู่ห้าคนก็ อ่ะค่อยๆกระดึบไปทีละชั่วโมงกระดึบไปทีละชั่วโมง เวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยในที่สุดแล้วคนที่อยู่ข้างนอกก็ เจาะอุโมงค์เข้ามา ทันนะคะ ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะผ่านไปแล้วเนี่ยทั้งหมดสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเนี้ยข้างนอกเขาก็อาจจะคิดว่าโอ้โหหรือว่าเขาจะพบ ศพคนงานหกคนกันแน่เนี่ย แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเขาพบว่าคนงานรอดชีวิตห้าคน ทั้งๆที่ลมหายใจเนี่ยค่อนข้างรวยรินทีเดียว แต่มีเพียงคนเดียวที่เสียชีวิต ทายสิคะว่าใคร ก็คือคนที่สวมนาฬิกานั่นเองนะคะ ใน ว่ากันว่าในสภาพที่คับขันแบบเนี้ย สภาพจิตใจเป็น เรื่องที่สำคัญที่สุด ห้าคนที่ไม่ทราบสภาพความเป็นจริงเขาก็ย่อมมีกำลังใจแหละ แต่ ขณะที่คนที่หก ก็รู้เวลาที่แท้จริงว่ามันผ่านไปนานแค่ไหนแล้วแต่เขาก็ยังมีน้ำใจกับเพื่อนๆแล้วคนที่หกนี้ก็เป็นคนเดียวที่ รับรู้ความจริง มันเป็นความจริงที่โหดร้ายเหลือเกินนะในที่สุดเขาก็ ทรุดลงไปในที่สุดเขาก็เสียชีวิตไปนั่นเองขณะที่ห้าคนนั้นก็รอด เรื่องนี้ ลงท้ายว่าการไม่รู้ความจริงในบางเรื่องอาจจะดีกว่า การต้องมารับรู้ความจริงที่โหดร้ายนะคะ เรื่องนี้แปลและเรียบเรียงโดยคุณขจรศักดิ์นั่นเองค่ะ อืมเอาละค่ะ บ่อยครั้งนะคะความจริงก็โหดร้ายเกินกว่าคนบางคนจะรับไหว เพราะฉะนั้นความหวังก็เลยเป็นสิ่งเดียวที่ หล่อเลี้ยงให้เรายัง เอ่อ มีพลังที่จะ รอพบกับความสำเร็จในวันหนึ่งข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นอย่า สูญเสียศรัทธาและความหวังนะคะ เอาละค่ะมาถึงช่วง เปิดไพ่ยิปซีคืนนี้ เรา ก็จะมาว่ากันเรื่องความหวังนี่แหละ นะแต่เป็นความหวังว่า เดือนกรกฎานี้ จะมี อะไรดีๆเกิดขึ้น รอเราอยู่บ้างนะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเปิดดวงกันค่ะว่าเดือนกรกฎาคมของผู้ที่เกิดแต่ละวันจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นที่คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เอาละค่ะวันจันทร์วันจันทร์เป็นอย่างไร คนที่เกิดวันจันทร์ด้านการงานนะคะ เรียกว่ามีโอกาส ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจจะเริ่มจ็อบใหม่เริ่มกิจการใหม่นะคะ แต่ก็อาจจะมีการถกเถียงมีความเห็นที่ไม่ลงรอยกันนะคะ แต่ก็ถือว่าสำเร็จได้ผลตอบแทนอย่างสวยงามทีเดียวนะคะ ก็เหนื่อยหน่อยนะ ปะทะกันความเห็นหน่อยแต่ลงเอยด้วยดี ในขณะที่เรื่องการเงิน ถือว่าคนเกิดวันจันทร์นี่เป็นมือวางเรื่องการช็อปเลยล่ะค่ะ มีการใช้จ่ายเอะอะก็ให้รางวัลกับตัวเอง เพราะฉะนั้น ก็ จะเป็นการหมดเงิน เพราะเรื่องของความรักหมดเงินเพราะอารมณ์ ปลายเดือนก็อาจจะมี บรรยากาศเงินฝืดก็ได้นะคะ ด้านความรัก ก็เป็นความรักนะ แต่บางคนก็ไม่กล้าแสดงออกเพราะกลัวถูกปฏิเสธ แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ความรักราบรื่นดีค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารการงานเป็นอย่างไร ก็ถือว่า เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองนะคะ แล้วก็ การการมุ่งมั่นแบบนี้บางทีก็อาจจะเผลอใจร้อนวู่วามนะคะ ยังไงก็ต้อง balance ให้ดีๆนะคะ โดย โครงการ ถ้าดำเนินอยู่แล้วก็จะเดินหน้าต่อไปนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันอังคาร เดือนนี้ ถือว่าหาเงินเก่งนะคะ แต่รายจ่ายประจำก็ค่อนข้างสูงอยู่ หากลบแล้วก็อาจจะมีตึงๆมือบ้าง ส่วนความรักก็มีอารมณ์หึงหวงนะคะ อยากเคลียร์ให้หายสงสัย ตกลงเธอมีฉันคนเดียวหรือ คบกันเพื่อประโยชน์อะไรหรือเปล่าบอกมานะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ วันพุธเป็นอย่างไร วันพุธ เรื่องงานเนี่ยถือว่ามีความ เดือนนี้คนวันพุธเนี่ยขยันมุ่งมั่น มีความสามารถในการ หาช่องทางนะคะ ทำงานทำเงิน ใครที่ทำงานสายบริการ งานอสังหาริมทรัพย์ งานโรงแรม งานศิลปะ หรือ ขายของกิน อันนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ทำมาค้าขึ้นเลยล่ะค่ะ ในขณะที่เรื่องการเงิน ถือว่าเป็น เอ่อ เดือนที่คุณจะใช้จ่ายเงิน เอ่อ ตามความพึงพอใจนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะ อาจจะเพลินไปหน่อย แต่ก็มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ หันมาจัดระเบียบทางการเงินใหม่ ค่ะ ด้านความรักก็เรื่อยๆ เอื่อยๆ เงียบๆ ไม่หวือหวานะคะ ไม่โรแมนติก แต่ก็ดู มั่นคงแหละนะคะ แต่บางคนก็อาจจะคิดมากจนอยากจะ ลุกขึ้นมาแยกทางกันเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับคนเกิดวัน พฤหัสบดีนะคะ การงานก็มั่นคงนะคะ ก้าวหน้าได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน แล้วก็มีโอกาสได้รับการโปรโมทนะคะ จากผลงานที่คุณเองนั่นแหละที่เป็นคนขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ด้านการเงินก็ มีรายได้เข้ามาเป็นก่อเป็นกำนะคะ แล้วก็เข้ามาจากหลายช่องทาง แต่ก็มีภาระมากเช่นกันนะคะ แล้วก็ มีแววว่าจะถูก ขอยืมเงินนะคะ หรือมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ อยากปฏิเสธก็น้ำท่วมปาก ด้านความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีก็ถือว่า มีโอกาสดีนะคะ เกี่ยวกับความรัก มีความชัดเจนที่จะสานสัมพันธ์กันต่อ บางคู่ก็อาจไปถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ เคยเอ่อปิดบังอะไรไว้ก็ มีสิทธิ์ที่อาจจะมีปากคอถกเถียงกัน แล้วก็อาจจะแตกหักได้ ค่ะ มาถึงคนที่เกิดวันศุกร์ วันศุกร์ด้านการงานก็ถือว่ามีความมุ่งมั่น ขยัน โดย โดยคนวันศุกร์เนี่ยจะมี จะมีสไตล์ในการชอบดูแลบริการ take care คนอื่นนะคะ แต่ด้วย character แบบนี้แหละที่บ่อยครั้งก็เลยพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบถูกมัดมือชก จะปฏิเสธก็ไม่ได้ซะด้วยสิ ค่าที่เราขยันเกินนะคะ ด้านการเงินก็เรียกว่ามีเงินเข้ามาไม่ขาดมือนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะ หมดไปกับเรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่ มีลูกหนี้ ก็ยังทวงหนี้ไม่สำเร็จสักทีนะคะ ด้านความรัก เอ่อ รักใครก็ต้องเช็คให้ดีนะคะ ว่าเขามีเจ้าของอยู่หรือเปล่า ส่วนคนที่มีคู่ที่ชัดเจนอยู่แล้วก็หมั่นจัดสรรเวลาให้ดีนะคะ บางรายมีเกณฑ์จะได้ทายาทด้วยนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ การงานก็ กิจการเริ่มดีขึ้นนะคะ ได้รับความ ช่วยเหลือจากคนที่มีน้ำใจนะคะ บางรายก็อาจจะแยกย้ายไปหาช่องทางใหม่ๆ เพื่อที่จะขยายธุรกิจต่อไป ส่วนการเงิน ที่หวังไว้อาจไม่เป็นดังหวังนะคะ เงินก็ อาจจะมาช้าเกินนะคะ ก็ระวัง จะสูญเสียเงินแบบไม่คาดคิดนะคะ ด้านความรักก็อย่ามัวแต่ทำงานจนมองข้ามความรู้สึกของคนรัก ไม่อย่างนั้น เดี๋ยวมีคนใหม่เข้ามานะคะ ถ้าคุณ ยังไม่ balance เรื่องงานกับเรื่องหัวใจดีๆนะคะ สุดท้ายคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ การงานเนี่ยเป็นถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะได้ใช้จินตนาการนะคะ โชว์ไอเดียสร้างสรรค์ เข้าขั้นเป็นเจ้าโปรเจกต์เลยแหละนะคะ ถ้าตัดสินใจ แล้วก็ ลุยอย่างเต็มกำลัง แต่ก็อย่าลืมทำทุกอย่างให้ชัดเจนนะคะ เพราะอาจจะมีใครแอบ เอ่อข้องใจหรือวางแผนอะไรอยู่ลับหลังก็ได้นะคะ ด้านการเงินอันนี้ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะ เสียเงินกระทันหัน ไม่ก็ถูก รีดไถเงิน เพื่อความอยู่รอด เอาประมาณอะไรดีประมาณ ต้องโดนโดนสวยมั้ง <laughs> เสียเสียเพื่อความอยู่รอดนะคะ แต่ถ้าใครที่มีลูกหนี้นะคะก็ อันนี้ข่าวดีก็คือมีเกณฑ์จะได้เงินคืนจากลูกหนี้เก่าๆนะคะ ด้านความรัก เขาว่ากันว่ารักเก่ากำลังจะกลับมาสานสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายไม่ก็เป็นชาวต่างชาติมาให้ความหวังให้หัวใจเราเต้นโครมครามซะงั้น ครบถ้วนนะคะเดือนกรกฎาคมของผู้ที่เกิด ทั้งเจ็ดวันนะคะ ยังพอมีเวลา จะกลับมาเปิดไพ่นะคะหนึ่งท่านหนึ่งคำถาม เริ่มที่คุณเฮเลนนะคะคุณเฮเลน เฮคุณเฮเลนถามมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ บอกว่าตอนนี้มีงานส่วนตัว ที่ทำอยู่ มีหลายอย่างและกำลังขยายตัว อยากให้ไพ่ดูว่า ถ้าเปิดบริษัทของตัวเองแล้วจะดีไหม ของคุณเฮเลนดิฉันเปิดได้ไพ่ The Justice นะคะ โอ้ถามเรื่องการจัดตั้งบริษัทไพ่นี้ก็มาเลยค่ะ ไพ่นี้เป็นเรื่องของความยุติธรรมเป็นเรื่องของกฎหมายนะคะการทำงานที่อยู่ภายใต้กฎระเบียบความถูกต้อง งานบัญชีงานการเงิน งานที่มีข้อบังคับนะคะ นั้นตอบว่าคุณเฮเลนก็ควรเปิดบริษัทนะคะเข้าระบบธุรกิจให้ชัดเจน นะคะถือว่าไพ่ก็ได้ เปิดทางให้แล้วค่ะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ อยู่เป็นเพื่อนกัน ส่วนใครที่อยากทบทวนดวงของเดือนกรกฎาคมที่ดิฉันได้เปิดไพ่ไปแล้วนะคะตั้งแต่วัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เจ็ดวันเป็นอย่างไร จบรายการแล้วคุณก็ยังสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะคะทาง Facebook Live Zaabnewsradio นี้แหละค่ะ ยังไงก็ เอ่อเมื่อฟังแล้วได้ผลอย่างไรมีอะไรคืบหน้าส่งข่าวกันมาบ้างนะคะ สำหรับคืนนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good Night ค่ะ
ก่อนนอนฟังเรื่องดีเพื่อส่งคุณเข้านอนหลับฝันดีใน Good Night Kiss โดยชญาภาบุญยโสพล วงใน Insider ลึกทุกข้อมูล คม จัด ชัดเจน ทุกประเด็นวิเคราะห์ ใน คลุกวงใน Inside ข่าว